ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
มีคนคุยมาถึงเรื่องยาทำใจด้วยว่าสมัยก่อนก็เป็นยาถูกกฎหมายใช้
คือเขาเรียกว่า APC เอสไพรินเฟนาซิตินคาเฟอีนนะ มันมี3ตัวซึ่งมันผสมกลมกลืนแล้วกินแล้วอร่อยมากติด ทีนี้บางคนเนี่ยกินเยอะ ผมเจอแม่ค้าหาบเล่นะครับซึ่งเขารู้จักกับผมดีสมัย40กว่าปีก่อนถ้าอยู่ป่านนี้ก็ประมาณ100กว่าอายุนะ
ครับ
เขากินยาเสพติดวันละ10 ซองเอ๊ะกินทำใจวันละ10 ซอง
มันอร่อยตรงไหนผมว่ารสมันก็เปรี้ยวๆไม่อร่อย
คือกินแล้วมันติดมันมีคาเฟอีนมันเหมือนคุณกินกาแฟ แล้วเขาจะปวดหัวบ่อยฮะเป็นไมเกรนเลยเขาไม่รู้สมัยนู้นนะเขาก็จะกินบ่อยๆ
อ๋อ
ทีนี้ไอ้ตรงนี้ ผมอยากจะพูดเรื่องหนึ่งนะที่สมศักดิ์เจียมเขาพูดเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกว่าทักษิณประกาศสงครามยาเสพติดเหมือนกับในหลวง จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ประกาศจริงๆอะนะ ก่อนทักษิณอีกแล้วประกาศนานติดเป็นแบนเนอร์นะ
อืม
ติดไวนิลติดตามถนนหนทาง
ครับ
คุณไปโคราช คนที่บอกว่าผู้ค้ายาเสพติดคนทรชาติใครรู้ไหม
ใครครับ
พลเอกเปรม
ตินสูลานนท์
ครับ
ไอ้เปรมเนี่ยเป็นคนประกาศครับ คนที่ ค้ายาเสพติด คือคนทรยศชาติ วงเล็บยกเว้นในหลวง
ครับ
ในหลวงค้าได้
เขาไม่ได้มีวงเล็บอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าลุงไปเติมเอาไว้
อันนี้ผมไม่รู้ครับ
ผมวงเล็บให้ไง
อันนี้ผมไม่รู้นะครับ
วงเล็บในหลวงคนค้ายาเสพติดคนทรยศชาติยกเว้นในหลวงและพระราชวงศ์ ตรงนี้นะครับ ไอ้ประเภทที่คุณว่าเห็นด้วยนะก็ไม่เป็นไรซึ่งไอ้ที่ผมพูดทั้งหมดก็คือผมไม่ซีเรียสเพราะว่าแล้วแต่มึงจะทำกันยังไงก็ได้ครับ แล้วผมไม่ได้เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย บางคงไม่ได้คิดเองหรอกอย่างที่สมศักดิ์เจียมบอก
ครับ
เพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่า ถ้าเป็นทักษิณทำเบากว่านี้ก็โดนด่าเหมือนกัน มันอยู่ที่สื่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะ
สมมติเป็นนโยบายจากยิ่งลักษณ์ทำยาบ้าถูกกฎหมายจะเป็นยังไง
ผิ ดคือไม่ต้องถูกแล้วแค่ ลดโทษลงนะก็ถูกด่าแล้วลดปริมาณลดดีกรีถูกด่าหมดเลยครับ
จะโดนรัฐประหารเลยมันครับเสนอนโยบายนี้
เพราะสื่อมันแบ่งฝ่ายสื่อมันแบ่งฝ่ายอย่างเอเดชาติเนี่ยนะ มันจะแบ่งฝ่าย สื่อมันจะแบ่งฝ่ายครับถ้าคุณเชียร์คสช.เขาจะไม่ปิด ถ้าคุณด่าฝั่งประชาธิปไตยเขาจะไม่ปิดแต่ถ้าคุณไปวิจารณ์แบบไอ้วอยทีวีนะ
ปิด
วิจารณ์นี่วิจารณ์หน่อยก็จะโดน หรือรังสิมันต์โรมใครต่อใครไผ่ดาวดินนะ คุณวิจารณ์รัฐธรรมนูญมาเนี่ยคุณจะโดน
โดนปิดสื่อเสนอข่าวก็ผิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าคสช.ทำอะไรมึงทำไปเถอะถ้ามึงชัวร์มึงทำไป เพราะมึงจะทำเหี้ยหรือทำดีนะ ไม่มีใครเขาว่ามึงหรอก
ไม่มีใครกล้า
ไม่มีใครกล้าครับคือประเทศนี้มันเป็นประเทศตอแหล นะถ้าฝั่งหนึ่งทำมันจะถือพวกโดยเฉพาะประเทศนี้คนไทยมันขี้กลัว ขี้ขลาดตาขาวยกเว้นไอ้ดาวดินกับรังสีมาคือไม่กี่คน
โอ้ยเขามีคนกล้าอีกเยอะครับ
คือประชาชนเขากล้าครับเขาถึงเฉยไง แล้วเขาจะเล่นมึงเล่นจริงๆ ทีนี้การทำสงครามยาเสพติดเนี่ยจริงๆอะนะ ตอนนี้คุณสังเกตดูฟิลิปปินส์นะ
อินโดนีเซีย
ฟิลิปปินส์เขาไปประเทศใกล้เคียงอย่างไปประเทศลาวเนี่ยเขาไปประชุมอาเซียนใช่ไหม
ฟิลิปปินส์ฮะ ฮะ
และไอ้อะไร เลขาธิการบ้านคีมูลจะขอพบเขายังไม่ให้พบเลย
อืม
เขาไม่อยากคุยเพราะว่าจะมาคุยเรื่องละเมิดสิทธิ์พวกเนี้ยคือมัน sensitive ว่าไปปราบไปเปลิบ
คือเขาถึงขนาดยุให้ฆ่าผู้ต้องสงสัยได้เลยเรื่องยาเสพติดที่ฟิลิปปินส์เหมือน
ใช้ความรุนแรง คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เขาแถลงออกเลยนะฮะ
คือ คนคนนี้นะ เป็นคนที่จริงๆอะทุกฝ่ายสนับสนุนให้ขึ้นมาเป็นนะเพราะฟิลิปปินส์ปัญหาเขาเยอะแล้วแก้ไม่ได้ มันหมักหมมมากครับคือมันค่อนข้างจะซีเรียสค่อนข้างจะรุนแรงสาหัส และสงคราม ยาเสพติดตรงนั้นนะครับ จริงๆเขาไม่เน้นฆ่านะเขาเน้นตัดตอนคือ เขาเอาไอ้คนขายเนี่ยมาเป็นพยานเอาคนเสพมาเป็นผู้ป่วย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องตัดตอนเพราะมันเป็นพยานสมมติว่าไอ้จอมขาย100 เม็ดไม่เป็นไรถามว่าใครขายซื้อจากไอ้พอร์ตเป็นรายหมื่นเม็ด
ก็คือกันตัวเป็นพยานเอาผิด
ไอ้พอร์ตไปซื้อจากใคร มันจะไปจับนู่น
ก็เลยโดนฆ่าปิดปากกัน
สมมติ ทีนี้มันยังไง ที่แสบที่สุดนะครับ มันเล่นยึดทรัพย์ไง คือแสบมากๆคือว่าถ้าคุณเป็นพยานคุณขายอะไรเขาไม่ว่านะ
อืมยึดทรัพย์ด้วย
แล้วทีนี้ตำรวจก็มีรางวัลคือการยึดทรัพย์ และตำรวจนี่ต้องการจับรายใหญ่ที่สุด เพื่อต้องการยึดทรัพย์ยึดทรัพย์มันมีเปอร์เซ็นต์มันมีส่วนแบ่ง
อ๋อ
เขาเล่นวิธีนี้มันถึงปราบชิบหายเลยเพราะมันยึดทรัพย์ได้บางทีเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย
คือจริงสงครามยาเสพติด
รถเบนซ์รถเก๋ง
มีมาก่อนหน้ายุคทักษิณอีกเหรอครับ
ไม่ใช่มีที่ทักษิณใช้วิธีนี้ ทักษิณใช้วิธีว่าไปคุยกับศาลตั้งต้นศาลตั้งต้นซื้อจากไหนซื้อจากจีนกับอินเดีย
ฮะ
ไปบล็อกที่นู่นเลยนะครับศาลตั้งต้นมันจะต้องมีศาลตั้งต้นที่มาทำ แล้วก็ใช้วิธีว่าทำยังไงให้คนมาไปปราบ ก็ใช้วิธียึดทรัพย์ ทำยังไงให้มันขายลำบากก็ใช้วิธีว่าถ้าคุณเป็นขาย่อยนะเขาจะไม่ทำอะไรคุณ ถามไปถึงขาใหญ่ทีนี้พอจับขาย่อยขาใหญ่คุณฆ่าทิ้งเพราะมึงมาซัดทอดกู
อ๋อคุณโดนซัดทอดเลยฆ่าทิ้ง
ถ้าคุณซัดทอด คุณซัดทอดกันคุณเป็นพยานไง
ตัดตอน
ฮะอันนี้ที่หนึ่ง
ฮะ
ทีนี้ปัญหาเนี่ยนะมันก็เลยเกิดลักษณะมั่วว่าคนบริสุทธิ์ก็ตายไปด้วย
คือมันมีการฆ่าตัดตอนกันจริงๆแล้วก็แต่ว่ารัฐหลายหลายกลุ่มที่รัฐมีส่วนร่วมในการค้ายาเสพติดด้วยมันเอาผิด
คือทักษิณจะไปฆ่าตัดตอนทำไม
มันเอาผิดคนที่ฆ่าตัดตอนคนที่เป็นพยานอีกทีไม่ได้เลยในยุคนั้นเป็น
คือมันอย่างนี้ครับ
หลายร้อยศพนะครับ
เรื่องตรงนี้เนี่ยนะ เรื่องที่ทักษิณฆ่าตัดตอนเนี่ยเป็นเรื่องที่ พอยึดอำนาจสุจุลานนท์นะกล่าวว่ามึงตายกูแน่ๆงานนี่นะ
อืม
กูตั้งทีมมือกฎหมายถ้าจำไม่ผิดนะจำผิดขอโทษด้วยอย่างเช่นคณิตนครใครต่อใครเนี่ย จะเล่นทักษิณเรื่องนี้ให้ได้ มึง 100% เพราะมันตายเยอะ คือจริงๆมันเอาคนที่ตายทั้งหมดปกติสมมติว่าตาย 1,500 นะ ตอนทักษิณปราบมันตาย 2,000 มันเอามารวมด้วยไง ไอ้ปกติตายแล้วเอาแม่งเอามารวมหมดเลย ทีนี้พอถูกยึดอำนาจปุ๊บเนี่ย ในสมัยสนธิบุรกรินเนี่ยไอ้สุวิทย์จุลานนท์เป็นนายกนะมันก็กะจะเล่นเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เป็นจุดอ่อนทักษิณมันคิดงั้นปรากฏว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้
ฮะ
พอมาถึงอภิสิทธิ์กะก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
ทำไม่ได้สิก็ได้รับไฟเขียวจากทางวังทำได้หรือเปล่าเรื่องสมมติ
มันไม่ใช่หรอกครับ
ในหลวงเขาเป็นคนสนับสนุนเลยนะครับว่า
ไม่ใช่ในหลวงสนับสนุนเนี่ยเพราะมันเป็นภาพเพราะในหลวงเองก็เป็นคนขาย คือไอ้ยาเสพติดเนี่ยนะมันเป็นการหาเสียง
ไปดูพระราชดำรัสปี 46ได้ครับอ๋อฟังอยู่ใช่ไหมครับ
รู้ผมฟังมาหมดแล้ว ผมฟังพระราชดำรัสเนี่ยนะ ทำนองก็เหมือนเปรมอ่ะ
เขาบอกว่าในหลวงบอกว่าเนี่ยพวกนั้นมันฆ่ากันเองถ้าเกิด แล้วก็มาโยนความผิดใส่ทักษิณ
ให้รัฐ
ไม่คือในหลวง
เขา ดีเฟนต์ให้ทักษิณเลย
เป็นคนพูดด้วยไม่ใช่ในหลวงเป็นคนพูดเองและในหลวงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอภัยโทษให้ คือในหลวงเล่นสองหน้าไงเล่นว่าแล้วทำไมมึงขายถ้ายาเสพติดไอ้ดอยตุงมึงขายหรือใครขาย ยาเสพติดเนี่ยในหลวงขายเองนะครับอันนี้เป็นข่าวลือซึ่งไม่เป็นความจริงนะไอ้ดอยตุง
สมม
คือคุณไปดูง่ายๆคุณไปดูหอฝิ่นนะ
ติว่าในหลวงขายสมมติจริงเปล่าไม่รู้
สมมุติว่าขาย
ถ้าเกิดเขาขายจริงแล้วเขาเนี่ยมีคนถูกปราบเยอะนี่ก็แสดงว่าเขาก็ได้ขายเป็นรายเดียวเลยดิคนอื่นโดนปราบหมดก็ถือว่าได้ประโยชน์ด้วยใช่ไหม
ไม่ปกต
การทำสงครามยาเสพติดเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยใช่ไหม
ิในหลวงนี่ไม่ค่อยขายยาบ้าในหลวงจะขายเฮโรอีนเป็นหลักเพราะที่ทราบนะในหลวงเพราะยาบ้ามันถูกยาบ้าเนี่ยมันสำหรับคนกระจอกขอโทษนะครับ
อ๋อ
คนกระจอกกินนะ
อันนี้ สมมติว่าในหลวง
คนใช้แรงงานแต่มีไอ้นั่นคือจะในหลวงจะค้าสมมติในหลวงจะขายเฮโรอีนสมมติ
สมมติว่าในหลวงขายสมมติอันนี้คือ
สมมติกันเข้าไป
ข้าแต่สาที่เคารพอันนี้สมมติด้วย
สมมติ อันนี้สมมติตามที่คุณลุงว่าอันนี้สมมติตามที่เดี๋ยวผมต่อสมมติตามที่ลุงว่าต่อถ้าเกิดในหลวงไม่ได้ขายยาบ้าแต่ขายยาเสพติดคือเฮโรอีนการปราบปรามยาบ้าเพื่อให้คนมาเสพเฮโรอีนแทนใช่ไหมครับ
กรมนอันนี้สมมติ สมมติ มันไม่ใช่
แต่ในหลวงสนับสนุนการปราบปรามยาเสพติดจริงๆ
ในหลวงไม่ได้สนับสนุนมันพูดตามกลอน
ผมไม่เชื่อว่าเขาพูดตามก่อนเขา
มันไม่ได้สนับสนุนคือในหลวงเนี่ยนะ
ผมถ้าเกิดคุณลุงบอกว่าเปรมคือการสนับสนุนตรงนี้ก่อนแสดงว่าในหลวงหนุนแนวทางแสดงว่าในหลวงหนุนแนวทางเปรม
ในหลวงนี่ไม่อยากให้ปราบ ในหลวงไม่อยากให้ปราบเพราะบางคนขาของในหลวงเนี่ยมันขายทั้งเฮโรอีนทั้งยาบ้า
เขาไม่อยากให้ เอาแล้วงั้นคนของในหลวงคือเปรม
มันขาเดียวกันก็เหมือน
คนของในหลวงคือเปรมเขาสนับสนุนการกวาดล้างยาเสพติดอย่างที่คุณลุงว่า
ไม่มันพูดไปเป็นภาพไงเปรมเนี่ยมันติดป้ายนะผู้ค้ายาเสพติดคือผู้ยศชาติถ้าคุณจำได้นะ คุณไปแถวโคราชไม่จะติดป้ายเต็มนะพอเข้าโคราชปุ๊บ ผู้ค้ายาเสพติดคือคนยศชาติจนทักษิณมาพูดด้วยไงคิดว่าในหลวงคิดอย่างนั้นเป็นเพียงมันไม่ใช่
ครับ อ๋อคือจะเอาใจใช่ไหม
มันมียกเว
อ๋อ้ทักษิณทำเพื่อ
นในหลวง
ตก
เอาใจเรื่องนี้เหรอครับ
ลงทักษิณทำสงครามยาเสพติดด้วยเอาใจในหลวงกับเปรม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะทักษิณพูดอย่างนี้ ทักษิณพูดว่าการค้ายาเสพคือการทำลายสมองของเยาวชน
ครับ
ทำลายอนาคตของชาติเพราะฉะนั้นยังยอมไม่ได้ แล้วส่วนหนึ่งคนที่บ้าทักษิณก็บ้าเรื่องยาเสพติดนี่แหละเพราะว่า ลูกเขาเนี่ยติดยานี่ไม่มีทางได้ลูกคืนเลยนะติดยานี่โคตรโคตรขอโทษนะครับ ลูกคุณนะ มันจะเสียเพราะไม่กี่เรื่องเสียเพราะการพนันถ้าลูกติดการพนันชิบหายใครมีสามีภรรยาที่ติดการพนันผมแนะนำให้เลิกกับมันนะไม่ว่าเป็นผัวเมียถ้ามันติดการพนันให้เลิกกับมันไปเลยเพราะมันอันตรายอีกอย่างที่เลิกไม่ได้นะครับคือยาเสพติด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเกิดเป็นผู้ชายนะคือเกิดเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่นะสองสามอย่างที่คุณห้ามเด็ดขาดคือติดยาเสพติดกับติดการพนัน
กาแฟล่ะครับ
ฮะ
แล้วบุหรี่ล่ะครับ
ติดบุหรี่ติดได้
แล้วหวยล่ะครับ
อ้าวบุหรี่ไม่ใช่ยาเสพติดเหรอครับ
คุณติดได้ แต่คุณสูบแล้วพ่นออกอย่าพ่นเข้า
ครับ แล้ว
รับรองมึงไม่ติดหรอก
แล้วเหล้าล่ะ สุราเมลัย
ติดซื้อหวยนี่เป็นการพนันไหมครับ
หวยนี่เป็นการพนันไหมครับ
ไอ้การพนันนี่ผมไม่ได้หมายถึงว่าดูระดับรูดีกีถ้าคุณกินเหล้าเนี่ยกินวันละช้อนไม่เป็นไรหรอกถ้าคุณกินวันละ5 ขวดก็ชิบหาย
แล้วเสพยาเสพติดอย่างอื่นกินวันละนิดหน่อยไม่ได้เหรอครับ
ได้อย่างคุณสูบกัญชาผมก็ไม่ได้ว่า
อ้าว เออ
ผมหมายถึงว่าไอ้ยาเสพติดที่มันมีพิษจริงๆอย่างเช่นฝิ่นเฮโรอีนเนี่ย
อ๋อ
ติดเฮโรอีนหรือติดยาบ้าประเภทที่ว่ากินแล้ว เสียสติเลยถ้าคุณกินพอกำก้นมันแก้มคุณเอากัญชามาต้มซุปต้มไก่กินโอเคครับไม่เป็นไรฮะทุกอย่างมันจะต้องมี การประมาณว่าเท่าไหร่
คือผลร้ายแรงมันต่างกันใช่ไหมความร้ายแรงของตัวสารเคมีแต่ละอย่างมันต่างกัน
ทุกอย่างถ้าคุณกินมาก ความร้ายแรงการเสพติดมันต่างกันมาก สิ่งที่สำคัญนะที่เขาเน้นเขาไม่ได้เน้นไปฆ่าคนนะครับ เขาเน้นวิธีการเนี่ยคือให้ตำรวจได้เงินจากปปงที่อุบลรัฐมหากินทุกวันนี้จนมี 4-5 พันล้านเนี่ย ไอ้ number one เนี่ยก็คือ เงินที่ยึดจากยาเสพติดที่สำคัญที่สุดที่เน้นแล้วคนไม่พูดนะก็คือการบำบัด การเอาคนที่ติดเนี่ยไปรักษาเป็นแสนเลยนะครับ คือคุณติดเขาไม่ถือว่าคุณต้องติดคุกเขาไม่ใช่นะคุณติดคือคุณครูผู้ป่วย แล้วก็ไปรักษาอันนี้วิธีการนี่ซึ่งคนจะไม่พูดถึงคนจะพูดถึงค่าตัดตอนซึ่งไอ้นั่นนะมีเป็นแสนนะ
ครับ
ไอ้ค่าตัดตอนปกติมันฆ่ากันอยู่แล้วทักษิณไม่มาไม่ฆ่ากันอยู่เอาไปรวมนะครับ รวมแล้วก็ไปเมกตะกะเมกวาทกรรมขึ้นมาแต่สิ่งสำคัญคือ เขาเน้นตรงที่ว่าการบำบัดคนที่ป่วยแล้วตรงนี้เขาได้ใจตรงนี้ครับได้ใจการบำบัดคนที่ป่วย
อืมอืม
นะไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญซึ่ง ทุกวันนี้คุณก็ดูว่ามันขายเยอะแยะ ทุกวันนี้ก็คงกลับมาเหมือนเดิมมาแหละ เพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่เชื่อว่าเจ้าขายเฮโรอีนหรือยาบ้าผมไม่เชื่อนะแต่ว่ามันก็เยอะนะ
ตกลงไม่เชื่อใช่ไหมครับ อ่า
มันก็เยอะแล้วในที่สุดผมไม่เชื่อเพราะว่าอะไรครับ ผมไม่เชื่อเพราะว่าเจ้าพ่อค้ายาเสพติดใหญ่ๆถูกจับแล้วรอดทุกคนเลย
ครับ
ไม่มีใครติดแบบคนจน
เว้ยเสียกลางนี่นะ เว้ยเสียกลางใหญ่มาก โดนจับ2 ครั้งนะครับครั้งแรกบอกว่าฟ้องไม่ทัน ต้องฟ้องใน15 วันพอ16 วันฟ้องไม่ทันปล่อยไป ครั้งที่สองนั่น เรียกว่าถูกจับ ปล่อยบอกว่าปวดท้องป่วยแล้วก็ไม่รู้ไปโรงพยาบาลแล้วก็หนี และไอ้บังรอนนี่นะ ไอ้วุฟกังนี่นะ
ตัวอย่างจริงไม่เคยถูกขัง
พวกค้ายาเสพติดจะไม่ถูกจับครับในประเทศนี้เส้นตรงใหญ่และเส้นใหญ่ที่สุดนะครับ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดคือในหลวง ในหลวงเนี่ยคุณทำเหี้ยแล้วก็รอดครับ
ไปใส่ร้ายหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่เชื่อผมคุยให้คุณฟังนะคุณก็อย่าเชื่อ
อ๋อ
ตกลงสมมุติใช่ไหมครับ
สมมุติทั้งหมด
โอเค
เรื่องทั้งหมดผมพูดนี่ผมไม่ได้รับรองว่าเป็นความจริงและผมเองผมก็ไม่เชื่อนะครับ
ครับ
ครับ
ผมพูดให้ฟังเพราะว่าผมกลัวคนที่เขาเล่ามาจะน้อยใจผมก็เลยเล่าต่อ
อ๋ออย่างนี้นี่
แล้วเรื่อง
ผมเป็นคนใจอ่อน
เรื่องยาเสพติดเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า
เรามาถึงเรื่อง
น่าจะได้ข้อสรุปแล้วเรื่องดิสธรดีกว่า
ตระกูลวัชโรไทย
เออเรื่อง
มีความเป็นมายังไงทำไมถึงมาใกล้ชิดทำงานในสำนักพระราชวังทั้งที่เป็นคนธรรมดาไม่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือว่า รูปแบบของความเป็นทหาร
โคตรพ่อโคตรแม่เขานู่นเป็นพยงพญานู่น แล้วเขาก็อายุอ่อนกว่าในหลวงปีเดียวเอง สองคนพี่น้องฝาแฝดในแก้วขวัญแก้วเนี่ยเขาได้ทุนไปเรียนสวิตเซอร์แลนด์นะ
ครับ
แล้วเขาก็ถนัดทั้งเรื่องรับใช้เจ้าเนี่ยเขาถนัดมาตั้งแต่เป็นยีนเขาแล้วนะ แล้วเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยแกดีอย่างหนึ่ง คือแกจะเลี้ยงคนบางส่วนซึ่งแกจะดูคนเนี่ย แกจะดู ตอนนั้น แกก็ มีบทเรียนจากความล้มเหลว ทีแรกเลยเนี่ยแกก็พอใจมาก คือแกใช้ปอมาล้มปีดีฮะกรณียิงรอแปดเสร็จแล้วแกก็เอาสลิดเนี่ยแกเก่งมากเอาสลิด มาล้มจอมพลปอเก่งไหม ตอนหลังเนี่ยปรากฏว่าเกรียงศักดิ์ไปล้มคนของแกคือล้มธนิกวิเชียร แกก็เลยปั้น เปรมขึ้นมา แล้วเปรมอยู่ยงคงกระพัน เปรมเนี่ย ด้านหนึ่งอยู่มานาน รับใช้กษัตริย์ภูมิพล อีกด้านหนึ่งเปรมเนี่ยทำให้คนมีความเชื่อมั่นในกษัตริย์ภูมิพล เพราะเปรมอยู่มานานแล้วก็เปรมเนี่ยรับใช้เต็มที่แล้วก็ได้ดิบได้ดี ได้ดิบได้ดีครับเปรมเนี่ยกลายเป็นกษัตริย์ภูมิพลองค์ที่สองนะ
ในทางปฏิบัตินะครับ
ในทางปฏิบัติทุกคนรู้ว่าเปรมคือตัวแทนกษัตริย์มีแต่ไอ้พวกโง่ๆบางคนว่าเปรมแอบอ้างเปรมไม่เคยแอบอ้างครับ เปรมเป็นร่างทรงที่ศักดิ์สิทธิ์กว่าภูมิพลอีก
เอาแล้วมา112ไม่คุ้มครองเปรมเหรอทางนั้น
คุณลงไปด่าเปรมเนี่ยโดนกระทืบ
ผมลองแล้วผมไป
ติดคุก
วางพวงหรีดเผาดอกไม้จันทร์หน้าบ้านเลย
คุณลงไปอีกทีดิ
ไปไม่ได้แล้วลี้ภัยก่อน
คุณจำได้ที่ไปบ้านเปรมที่โดนจับ8 คนเนี่ยนปก.ทั้งหมดเลยอาจารย์มันนิดก็ยังโดนยกไปทั้งเก้าอี้เลยที่ไปบ้านเปรมนปก.
อันนั้นโหตั้งแต่ปีไหนใส่เสื้อเหลืองไปนะตอนนั้น
ใส่เสื้อเหลืองด้วยไง ใส่เสื้อเหลืองโทษเลยหนัก เพราะถือว่าไปเยาะเย้ยเขา
50
ในความเป็นจริงอะนะ
น่าจะ
กษัตริย์ภูมิพลเขาเลี้ยงคนเขาเลี้ยงจริงๆนะ แต่ไม่ใช่เสียนะเสียนี่คนละเรื่องเลยเสียนี่มัน ไม่เอาฐานไม่เอาแก๊ส
คือลุงยอมรับว่า ดีกว่าเสีย
ความเป็นกษัตริย์นี่นะระบอบกษัตริย์ซึ่งโดยธรรมชาติมันเป็นทรราชเนี่ย ผมชมนี่ผมชมทรราชไม่ชมกษัตริย์ ระบอบกษัตริย์เนี่ยนะกษัตริย์ไทยประสบความสำเร็จที่สุด สำเร็จที่สุดภูมิพลเนี่ยนะทุกคนอยากเป็นแบบภูมิพลนะครับ จักรพรรดิทุกประเทศอยากเป็นนะแบบภูมิพลแต่มันเป็นไม่ได้เพราะว่า ประเทศอื่นประวัติศาสตร์มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เราที่มีการ USIS เนี่ยเป็นหน่วยรณรงค์ให้ในยุคปราบสงครามคอมมิวนิสต์
ใช่ คือขอโทษนะครับ ถ้าเป็นดาราในภูมิพลได้ออสการ์ไม่รู้กี่ปีได้รางวัลแกรมมี่ได้ทุกอย่างนะคือ perfect จริงๆนะ เขาค่อนข้างทำตัวเหมือนทำตัวแล้วมันอินกับบทบาท เขาเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเขาถ่ายเทปไปหมดเลยนะทุกวันที่คนยังคิดว่าทรงเหน็ดเหนื่อย คุณบอกว่ารวยที่สุดในโลกทุกคนจะไม่ฟังคุณบอกว่างบปีละ18,000 ล้านเขาจะไม่ฟัง
เหนื่อยที่สุดในโลก
เขาจะบอกเหนื่อยไม่รู้มันเหนื่อยยังไงคือมันเหนื่อยเรื่องโฆษณา สิ่งที่เขาทำในภาพเนี่ยนะมันแกะออกยากมาก
อืม
มันจนกลายเป็นระบอบภูมิพลไม่ใช่ระบอบกษัตริย์เนี่ย มันกลายเป็นระบบเพราะฉะนั้นเขาตายไม่ได้ครับอยู่เงี้ยนะอยู่งี้ไม่ได้ประเภทที่ว่าล้างตรงล้างไต แล้วตอนนี้ก็คิดว่ามันยังไงมันไม่ไหวแล้วดึงไว้ไม่ไหวเพราะว่ามันหายไปนานเหลือเกิน เขาเป็นคนที่ตายไม่ได้ครับ ไม่ใช่ตายไม่ได้เพราะไปสวรรค์สวรรค์ไม่รับไปนรกไม่เอาไม่ใช่นะแต่โดยสภาพ มันเป็นระบอบซึ่งเป็นตัวบุคคลเหมือนหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณท่านมรณภาพใช่ไหม
ครับ
รองเจ้าวาดมาเป็นแทนก็มีคนรู้จักหลวงตาบัวตายนี่รองมาเป็นคุณรู้จักไหม หลวงตาลูกน้องหลวงตาบัวใช่คุณรู้จักไหม
ว่า
ไม่รู้จัก <laughs> คุณไม่รู้จักของใครของมันเนี่ย พอภูมิพลตายเนี่ยนะใครมาเป็นเนี่ยไม่มีคนรู้จักเท่าไหร่เพราะบารมีไม่ถึง
คือ เอาง่ายๆว่าลุงฟันธงว่า เป็นระบอบที่สร้างมาสำหรับบุคคลคนหนึ่งไม่ใช่สำหรับคนอื่นๆโดยอเมริกายุคหนึ่งมาสร้างไว้ สำหรับคนคนเดียวใช่ไหมไม่ใช่
เขาพลาดตรงที่ว่านะครับ ข้อที่หนึ่งเขามีลูกชายคนเดียว
ฮะ
แล้วระบอบนี้มันต้องใช้ผู้ชายเท่านั้นนะมันแปลก แล้วบังเอิญว่าลูกชายคนนี้นะ มันไปเรียนเมืองนอกพักหนึ่ง แล้วไปติดผู้หญิงซะเพลิน ไอ้ที่เป็นเอดไม่เป็นเอดผมไม่เชื่อนะแต่ว่ามันไม่แข็งแรงฮะแล้วมันก็มีนิสัยอย่างหนึ่งที่ห้ามอยู่ก็คือว่า มันไม่อยู่ในร่องในรอย อารมณ์วูบวาบเนี่ย ขอโทษนะครับ ใครจะกล้าไปขวางที่บอกว่าพระบรรทงบรรทูลเนี่ยนะ
ไม่มีครับ
บรรทูลหามึงจะเป็นหมอหยองกับบรรทูล
แต่กฎหมาย
กูถามว่ามากระทืบหมอหยองในคุกไอ้ปากกมตายในคุกนี่มีพระบรรทูลไหม
ไม่มีกฎหมายอะไรรองรับแต่ว่า
ไม่มี
มันถูกบังคับใช้ได้จริงในสังคมที่ไม่ได้มี
ประเทศนี้มันเหมือนสามก๊กยุคไอ้ตั๋งโต๊ะนะ คือมันเละแล้วพระเจ้าเฮียนเต้คือมันไม่มีหลักแล้วครับจะทำแล้วก็ทำ อยู่ๆนะ วันก่อนว่าหมอเลียบติดคุกปีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
วันนี้วิสุเครืองามบอกว่า
วิษณุบอกต้องปรับแพ่งด้วย
แพ่งไม่กี่แสนล้านไอ้หมอเลียบ แล้วไม่ชิบหายอ่ะปรับไม่ได้ไปปรับเมียหมอเลียบเมียหมอเลียบทำความงามไงแล้วผมถามคุณนะ แล้วทักษิณจะคิดยังไงขนาดหมอเลียบนี่นะถ้ามึงจับหมอเลียบนะครม.ทักษิณจะมีใครเหลือวะจริงไหม จะเหลือวะ
อ่ะ
ไอ้หมอเลียบนี่แม่ง
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยเรื่องแนวนโยบายของหมอเลียบกับแนวทาง30 บาทรักษาทุกโรคที่ผลักดันกันออกมาว่า นโยบายรูปแบบที่เป็นซ้ายแบบนี้ออกมาในยุครัฐบาลเพื่อไทยได้ยังไงนะครับก็เดี๋ยวพักกันสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวมาต่อกันในช่วงหน้าครับผม
ไฟเย็นพบประชาชน
อ้างความขัดแย้งเพื่อเข้ามายึดอำนาจ พวกเขาวางมา รวมรัฐบาลมานานหลายปี อ้างเรื่องโกงกิน อ้างไม่จงรักภักดี เหตุผลซ้ำซากเหล่านี้ใช้มาทุกยุคสมัย ล้มรัฐเข้ามา อ้างว่าจะคืนความสุข พบแต่ความทุกข์ เศรษฐกิจชิบหายวอดวาย บริหารไม่เป็น เป็นแต่คอร์รัปชันมากมาย เรือดำน้ำไมโครโฟนรถไฟ เรื่อยไปถึงอุทยาน รู้ไหม ชาวโลกไม่เอารัฐประหารเขาแบนบอยคอตรายวัน พวกมันยังน่าไม่อาย กระทบส่งออก GDP ตกต่ำวอดวาย หลายคนต้องผูกคอตายเป็นหนี้ไม่มีจะกิน ผ่านมาหลายปี เห็นมีแต่ความตกต่ำ ประชาชนต้องชอกช้ำไม่เว้นแม้คนเคยอวย ประเทศไทยยากจนคณะรัฐประหารร่ำรวยคนเบื้องหลังยิ่งโคตรรวย คนสวยคือประชาชน